การเขียนคิ้วได้แค่ไหน แค่มีมือก็ทำได้ใช่ไหม ก่อนหน้านี้ฉันเคยทำวิดีโอสอนเขียนคิ้วที่มีคนดูมากกว่า 200 คนฉันไม่คิดว่าแบรนด์ซาโลเบียจะทำดินสอเขียนคิ้วแบบนี้ออกมาได้ มันมีความยืดหยุ่นและเมื่อเขียนออกมา ก็จะได้ผลลัพธ์เป็นเส้นคิ้วสี่เส้นในครั้งเดียว ถ้าคุณต้องการเขียนเส้นเดียว คุณก็จะได้สี่เส้นซึ่งช่วยประหยัดเวลาได้อย่างน้อยสี่เท่าของคนอื่น ถ้าคุณเป็นมือใหม่และยังเขียนคิ้วไม่เป็นให้จำสองทิศทางนี้ไว้ ส่วนหัวคิ้วให้มองว่าเป็นรูปพัดแล้วเขียนตามรูปพัดนั้นปลายดินสอชี้ขึ้นตรง แล้วกระจายออกตามรูปพัดส่วนที่สองเรียกว่าเส้นกระดูกปลาคือเส้นที่ขนานกับตา ส่วนที่อยู่เหนือเส้นนี้ให้เขียนลง ส่วนที่อยู่ใต้เส้นนี้ให้เขียนขึ้น ใช้ปลายดินสอในมุมเอียงเบาๆว่าเส้นกระดูกปลา จากนั้นตามแนวขนคิ้วไม่กี่เส้นก็สามารถเติมช่องว่างของคิ้วได้ความเข้มของสีไม่เข้มเท่ากับอายไลเนอร์ ดังนั้นอัตราการผิดพลาดจึงค่อนข้างสูงคุณสามารถทับซ้อนซ้ำได้คิ้วธรรมชาติ คิ้วแคระคิ้วธรรมชาติคิ้วบางและมันแห้งเร็วใช่ไหม ถ้าคุณถูมันมันจะไม่หลุดสี ดังนั้นความหรูหราของแผ่นดิสของฟลอราโลเรียนี้จะเป็นของคุณหรือยัง
สวัสดีค่ะจบไปแล้วกับวิดีโอการแต่งหน้า หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ อย่างไรก็แล้วแต่หลังจากที่ทุกคนกลับบ้านแล้วอย่าลืมล้างเครื่องสำอางก่อนเข้านอนกันด้วย เพื่อลดการเป็นสิวและปัญหาผิวอื่น ๆ ที่จะตามมา การล้างหน้าให้สะอาดเป็นขั้นตอนแรกของการบำรุงผิว